อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นเคย มีมาแบ่งปันทุกๆวัน วันละ หกสิบ กระถางหรือว่า หนึ่ง อี พี ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจะส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมาๆคิดที่ ห้าสิบ บาท ลูกค้าสามารถรับจากหลายๆ อี พี มารวมกันเพื่อในการจัดส่งในครั้งเดียวได้หรือลูกค้ารับแล้วยังไม่ครบตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการสามารถทยอยรับจาก อี พี ถัดๆไปได้แต่ส่วนที่รับมาแล้วนะครับฝากพ่อค้าไว้ก่อนเพราะพ่อค้าไม่ได้คิดค่ารับฝากแต่อย่างใดจนกว่าจะได้ครบตามจำนวนลูกค้าค่อยให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันขึ้นอยู่กับระยะทางอัญญาบอนสีมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้ให้บริการไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับกรณีเก็บเงินปลายทางขอชี้แจงเพิ่มเติมเนื่องจากอัญญาบอนสีเน้นจำหน่ายไม้ที่อยู่ในคลิปเนื่องจากเป็นไม้ฟอร์มโตแต่ละกระถางจะมีความแตกต่างกันจำนวนต้นจำนวนหน่อขนาดลำต้นความด่างความป้ายจำนวนใบและราคาไม่เท่ากันดังนั้นลูกค้าต้องจดจำ อี พี และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการเพื่อให้ได้บอนสีสวยๆต้นที่อยู่ในคลิปด้านบนขวามือเป็นหมายเลข อี พี และวันที่ที่ทำการรับชมด้านล่างขวามือเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้หรือจะทำการโทรเข้ามาให้ทางอัญญาบอนสีแอดไลน์ให้ก็ได้เช่นกันสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ สีวิเชียรบุรีฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่กำลังจะกางทั้งสองหลอด สีวิเชียรบุรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับสีวิเชียรบุรีฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ยุทธันทีฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มใบไม่ดกยุทธทีฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มใบไม่ดกยุทธทีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับยุทธทีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง พัทยาฟอร์มสองต้นในกระถางพัทยาฟอร์มสองต้นในกระถาง พัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพัทยาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ชายชนฟอร์มหนึ่งต้นโตๆในกระถางกับหนึ่งหน่อชายชนฟอร์มหนึ่งต้นโตๆในกระถางกับหนึ่งหน่อชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ชายชนฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อโตๆมงกุฎเพชรฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโตๆกับสีสวยๆมงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับมงกุฎเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์รามสูรฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์รามสูรฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์รามสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับยักษ์รามสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง พรหมพิมานฟอร์มสองต้นในกระถางพรหมพิมานฟอร์มสองต้นในกระถางพรหมพิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทครับพรหมพิมานฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพรหมพิมานกระถางที่หนึ่ง พรหมพิมานกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก พรหมพิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับพรหมพิมานกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้น เป็นหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก ธาตุบางแก้วฟอร์มหนึ่งต้นโตๆกับสองหน่อด้านข้าง ธาตุบางแก้วฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อธาตุบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับธาตุบางแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อ ธาตุบางแก้วฟอร์มหนึ่งต้นโตๆกับหนึ่งหน่อด้านล่างธาตุบางแก้วฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งหน่อธาตุบางแก้วกระถางที่สองกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับธาตุบางแก้วกระถางที่สองฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ปราสาททองฟอร์มสองต้นในกระถางปราสาททองฟอร์มสองต้นในกระถางปราสาททองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับปราสาททองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูฟอร์มสองต้นในกระถางหลวงพ่อภูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา กระถางนี้ ยังไม่กัดสีจับดูให้ไปที่ราคา เจ็ดสิบบาทครับ หลวงพ่อภูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ โพแก้ว ฟอร์มสองต้นในกระถางโพแก้วฟอร์มสองต้นในกระถาง โพแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับโพแก้วฟอร์มสองต้นในกระถาง โพแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เมืองใหม่ฟอร์มสองต้นในกระถาง เมืองใหม่ฟอร์มสองต้นในกระถางเมืองใหม่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเมืองใหม่กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ขุนแผนฟอร์มสองต้นในกระถางขุนแผนก็ฟอร์มสองต้นในกระถางขุนแผนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ขุนแผนฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ อสงไขยฟอร์มหนึ่งต้นฟอร์มโตๆฟอร์มสวยๆมีหน่อมาแล้วถึงสามหน่อด้วยกัน อสงไขยฟอร์มหนึ่งต้นโตกับสามหน่อด้านล่างอสงไขยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับอสงไขยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นกับสามหน่อ ช้างเอราวัณฟอร์มสองต้นในกระถางช้างเอราวัณฟอร์มสองต้นในกระถาง ช้างเอราวัณกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับช้างเอราวัณฟอร์มหนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับ ช้างเอราวัณฟอร์มสองต้นในกระถางกับอีกหนึ่งหน่อ ช้างเอราวัณฟอร์มสองต้นหนึ่งหน่อกระถางที่สองช้างเอราวัณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับช้างเอราวัณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับเริ่มจะเป็นกอกำลังจะแตกหน่อขึ้นมาเพิ่ม มณีวาสนาฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อ มณีวัฒนาฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อมณีวัฒนากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ เรียกทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางเรียกทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถาง เรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเรียกทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สุดปรารถนาฟอร์มสองต้นในกระถางสุดปรารถนาฟอร์มสองต้นในกระถางสุดปรารถนากระถางนี้ ให้ไปที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับดอกกัดสียังไม่ชัดกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ สุโขทัยฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ สุโขทัยฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อสุโขทัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อฟอร์มใบไม่ดกกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สุโขทัยกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง สุโขทัยกระถางที่สองฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางสุโขทัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับสุโขทัยกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ชมปานฟอร์มสามต้น ในกระถาง ชมปานกระถางที่หนึ่งฟอร์มสี่ต้นในกระถางชมปานกระถางที่หนึ่งฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ชมปานฟอร์มกอกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับชมปานฟอร์มกอกระถางนี้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ชมปานกระถางที่หนึ่งชมปานกระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางชมปานกระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถาง ชมปานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับชมปานกระถางที่สองกระถางนี้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ทวีลาภฟอร์มสองต้นในกระถางทวีลาภฟอร์มสองต้นในกระถางทวีลาภกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ทวีลาภฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เพชรพันล้านกระถางที่หนึ่งฟอร์ม สี่ต้นในกระถางเพชรพันล้านกระถางที่หนึ่งฟอร์มสี่ต้นในกระถางเพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเพชรพันล้านกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสี่ต้นในกระถาง เพชรพันล้านกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับสองหน่อ ฟอร์มสองต้นกับสองหน่อเพชรพันล้านกระถางนี้ฟอร์มตัวโตกัดสีมาแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับเพชรพันล้านกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ บุรพาราชันฟอร์มหนึ่งต้นโตๆในกระถางบุรพาราชันฟอร์มหนึ่งต้นโตๆในกระถาง บุรพาราชันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นโตๆในกระถางเปิดด่างสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับบุรพาราชันฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง องคุลิมานฟอร์มสี่ต้นในกระถางองคุลิมานฟอร์มสี่ต้นในกระถางองคุลิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ องคุลิมานฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ชัตทินกรฟอร์มสองต้นในกระถางชัตทินกรฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มใบไม่ดกชัตทินกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ชัตทินกรฟอร์มสองต้นในกระถาง พระยาดำรงราชานุภาพฟอร์มสองต้นในกระถางพระยาดำรงราชานุภาพฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาดำรงราชานุภาพกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับพญาดำรงราชานุภาพฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ วันอังคารฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง วันอังคารฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางวันอังคารกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ วันอังคารฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ไก่เศรษฐีฟอร์มสองต้นในกระถางไก่เศรษฐีฟอร์มสองต้นในกระถางไก่เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับไก่เศรษฐีฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ หลวงปู่แหวนฟอร์มสองต้นในกระถางหลวงปู่แหวนฟอร์มสองต้นในกระถางหลวงปู่แหวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับหลวงปู่แหวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง สิริโชคฟอร์มสองต้นในกระถางสิริโชคฟอร์มสองต้นในกระถางสีแดงกระดูกเขียวสวยๆ สิริโชคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ฟอร์มใบไม่ดกกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสิริโชคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง รัตนสิน ฟอร์มสองต้นในกระถางรัตนสินฟอร์มสองต้นในกระถาง รัตนสินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับรัตนสินฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ พญาขอมดำฟอร์มสองต้นในกระถางพญาขอมดำฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับพญาขอมดำ ฟอร์มหนึ่งต้นฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ชินบัญชรฟอร์มสองต้นในกระถาง ชินบัญชรฟอร์มสองต้นในกระถางชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เทพนรสิงห์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางเทพนรสิงห์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง เทพนรสิงห์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเทพนรสิงห์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง จังหวัดมุกดาหารกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง จังหวัดมุกดาหารกระถางที่หนึ่งฟอร์ม สองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางจังหวัดมุกดาหารกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับจังหวัดมุกดาหารกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ จังหวัดมุกดาหารกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางจังหวัดมุกดาหารกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง จังหวัดมุกดาหารกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางจังหวัดมุกดาหาร ราหูอมจันทร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันราหูอมจันทร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง มีหูใต้ใบ ราหูอมจันทร์กระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับราหูอมจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ดาบขุนแผนฟอร์มสี่ต้นในกระถางดาบขุนแผนฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ดาบขุนแผนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับดาบขุนแผนฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ วิมานดินฟอร์มสองต้นกับสองหน่อ วิมานดินฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ พิมานดินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับพิมานดินฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ พญานาคราชฟอร์มหนึ่งต้นกับสามหน่อพญานาคราชฟอร์มหนึ่งต้นกับสามหน่อ พญานาคราชกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ พญานาคราชฟอร์มหนึ่งต้นสามหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ วัสนาดีฟอร์มสองต้นในกระถางวัสนาดีฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่กัดสีสวยๆ ทั้งต้นโตและก็ต้นเล็ก เป็นฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก วัสนาดีกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับวัสนาดีกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ สาวขอนแก่นฟอร์มหนึ่งต้นโตๆในกระถางกับอีกหนึ่งหน่อด้านข้างสาวขอนแก่นฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งหน่อ สาวขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับสาวขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กพญาพิเภกฟอร์มกอฟอร์มสี่ต้นในกระถางพญาพิเภกฟอร์มกอฟอร์มสี่ต้นในกระถาง หลอดใหม่เริ่มเปิดด่างมาแล้ว พญาพิเภกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพญาพิเภกฟอร์มกอฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับมีหน่อด้วยหนึ่งหน่อ สี่ต้นกับหนึ่งหน่อ จุฬาตีกูลฟอร์มสองต้นในกระถางจุฬาตีกูลฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีชมพูมาแล้ว จุฬาตีกูลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับจุฬาตีกูลกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง จุฬาตีกูลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางจุฬาตีกูลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับจุฬาตีกูลกระถางที่สองกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับไม้กระถางไหนจัดโปรนะครับเฉพาะกระถางนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้ไม่ได้รวมกับกระถางอื่นที่เป็นในชื่อเดียวกัน สาลิกาลิ้นทองฟอร์มสองต้นในกระถางสาลิกาลิ้นทองฟอร์มสองต้นในกระถาง สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับสาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ชายชนฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งหน่อชายชนฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งหน่อ ชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับชายชนฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งหน่อ นางรากสดเทวีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกับ ชมพูทวีป ยังไม่ป้าย นางรากสดเทวีฟอร์มสองต้นในกระถางกับชมพูทวีปกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับนางรักสดเทวีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ นางรักสดเทวีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับนางรักสดเทวีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นกับ ชมพูทวีปนางรักสดเทวีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง นางรักสดเทวีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง นางรักสดเทวีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับนางรักสดเทวีกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เพชรพระอุมากระถางที่หนึ่งฟอร์มสามต้นโตๆในกระถางนางเพชรพระอุมากระถางที่หนึ่งฟอร์มสามต้นในกระถาง เพชรพระอุมาฟอร์มกอกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับเพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับฟอร์มสามต้นในกระถางเพชรพระอุมากระถางที่หนึ่ง เพชรพระอุมากระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางเพชรพระอุมากระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถาง เพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับเพชรพระอุมากระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับฟอร์มสามต้นในกระถางเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ